วันนี้นะคะเรามีบ้านทำเลที่ดีมากๆเลยค่ะ เพราะอยู่ใจกลางเมืองราชบุรีเลย เป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นนะคะ ขนาด สอง ห้องนอนแล้วก็ สอง ห้องน้ำค่ะ ที่บอกว่าทำเลดีมากๆ เพราะว่าอยู่ใจกลางเมืองจริงๆค่ะ อยู่ตรงถนนแม้นรำลึกนะคะ ซึ่งถนนตรงนี้ค่ะ ตอนนี้ราคาที่ดินน่ะไปแล้วประมาณ สี่ถึงห้า หมื่น ยิ่งติดถนนนะคะ หกถึงเจ็ด หมื่นเลยค่ะ ราคาที่ว่านี้คือราคาต่อหนึ่งตารางวานะคะ โดยทาวน์เฮาส์ของเราตรงนี้นะคะ จะมีเนื้อที่อยู่ที่ สิบเก้าจุดสอง ตารางวาค่ะ ใครที่กำลังมองหานะคะ ไว้สำหรับอยู่เอง หรือไว้ปล่อยเช่าก็คุ้มค่ะตรงนี้ เพราะอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลราชบุรี แล้วก็วิทยาลัยพยาบาลของราชบุรีนะคะ ใกล้ชนิดที่ว่าสามารถเดินทางด้วยเท้าค่ะ ไม่ต้องมีมอเตอร์ไซค์ก็ได้ เพียงแค่ ห้า นาทีก็สามารถเดินทางถึงแล้วค่ะ โดยตรงนี้นะคะ บริเวณใกล้ๆโรงพยาบาลราชบุรีเนี่ย ถือว่าเป็นจุดจุดหนึ่งที่ทุกคนนะคะหาบ้านเช่าหรือว่าหอพักเยอะมากค่ะ ทางเราเลยกล้าพูดเลยค่ะว่าตรงนี้หากซื้อแล้วไม่อยู่เอง ปล่อยเช่ายังไงก็มีผู้เช่าแน่นอนค่ะ และนอกจากใกล้กับโรงพยาบาลราชบุรีแล้วนะคะ ก็ยังใกล้กับห้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโลตัสหรือโรบินสันนะคะ แล้วก็ซันนี่ หรือจะไปตลาดเมืองทองนะคะ ตลาดสนามหญ้า ตลาดโคยกี้ โรงเรียนก็จะเป็นโรงเรียนอนุบาลราชบุรีนะคะ ที่ใกล้ๆ แล้วก็โรงเรียนดรุณาราชบุรี ดรุณาราชบุรีวิเทศศึกษา แล้วก็โรงเรียนนาดีวิทยาค่ะ ทั้งหมดเนี้ยใกล้หมดเลย รวมไปถึงโรงเรียนราชบริการนุเคราะห์ด้วยนะคะ แล้วก็เทคนิคก็ใกล้เช่นกันค่ะ ทั้งหมดที่พูดมาเนี้ยใช้เวลาเดินทางเพียงแค่ ห้าถึงสิบ นาทีเท่านั้น นอกจากนี้ก็ยังใกล้กับแหล่งศูนย์รวมหน่วยงานราชการด้วยนะคะ เพียงแค่ ห้า นาทีก็ถึงเช่นกันค่ะ นอกจากนี้นะคะ บริเวณภายในบ้านค่ะ เราก็มีการเปลี่ยนฝ้าไปแล้วบ้างนะคะ แล้วก็จะมีมุ้งลวดค่ะ กับลูกกรงมาติดให้พร้อมเลย ผ้าม่านก็ติดมาแล้วนะคะ และนอกจากนี้นะคะ บริเวณชั้นสองที่โซนหน้าบ้าน ก็จะมีระเบียงออกไปนอกบ้านได้นะคะ ส่วนอีกห้องนอนหนึ่งนะคะ ด้านหลังของเราเนี่ยก็จะต่อเติมไปแล้วตรงระเบียงเนี่ยต่อเติมเป็นห้องอเนกประสงค์อีกหนึ่งห้องหนึ่งเลย แถมมีแอร์ในห้องนอนทั้งสองห้องเลยนะคะ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นที่ห้องน้ำให้ด้วยค่ะ ทั้งหมดที่พูดมานี้ทำเลดีแบบดีมากๆแบบนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสน บาทค่ะ ราคาน่ารักอยู่นะคะ เพราะว่าทำเลนี้ราคาพุ่งไปไกลมากๆแล้วค่ะตอนนี้ โดยในราคานี้หากสนใจสามารถเข้ามาแวะชมได้นะคะ อาจจะต่อรองได้อีกนิดนึง ยังไงก็ลองมาดูกันก่อนดีกว่าค่ะ จะโทรหรือไลน์มานัดชมล่วงหน้าก็ได้ทั้งนั้นหมดเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ